เทศบาลนครลำปางประกาศแจ้งเตือนไปยังประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มติดริมแม่น้ำวังทั้งสองฝั่งแม่น้ำตั้งแต่บริเวณสะพานเสตุวารีสะพานท่ามะโอไปจนถึงสะพานพัฒนาภาคเหนือโดยเฉพาะในเขตตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองให้ประชาชนขนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูงเตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำวังล้นตลิ่ง คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงลำปางเนี่ยนะคะต้องดูสถานการณ์น้ำจากเขื่อนสองเขื่อนเป็นเขื่อนหลักค่ะหนึ่งก็คือเขื่อนกิ่วคอหมาสองก็คือเขื่อนกิ่วลมล่าสุดสองเขื่อนนี้มีการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำวัง เป็นจำนวนมากแล้วก็ประกอบกับอีกปัจจัยหนึ่งคือเกิดฝนตกหนักส่งผลให้ฝายกั้นน้ำในลำน้ำสาขาของแม่น้ำวังในพื้นที่ตำบลบ้านค่าและตำบลธงชัยถูกกระแสน้ำป่าไหลกัดเซาะจนฝายขาด มวลน้ำป่าจำนวนมหาศาลไหลทะลักลงสู่แม่น้ำวังอย่างรวดเร็ว ซึ่งในช่วงเที่ยงของวันนี้ค่ะระดับน้ำในแม่น้ำวังที่เราตรวจสอบล่าสุดเพิ่มสูงขึ้นประมาณห้าสิบเซนและคาดการณ์นะคะว่าอาจจะสูงได้อีกตั้งแต่ห้าสิบเซนไปจนถึงหนึ่งเมตรภายในวันนี้ โดยแม่น้ำวังได้ล้นตลิ่งเข้าท่วมถนนเลียบแม่น้ำวังแล้วขอให้ประชาชนในพื้นที่ลุ่มติดแม่น้ำวังในเขตตัวเมืองลำปางเฝ้าติดตามการประกาศแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำในแม่น้ำวังของทางเทศบาลนครลำปางอย่างใกล้ชิดค่ะ